เริ่มต้นบุฟเฟ่ครับ409พาพงศิริมากระซวงหน่อย
อุ้ยปูนึ่งก็มี
ปูนึ่งก็มี
ซอยซิมิ
ปูมังกรก็มี
แซลมอนครับผม
แซลมอนชอบมาก
ไป
เบิ่งบุฟเฟ่พี่น้องพี่
ฝากมือครับ
เผาแล้ว
มาเข้ามาพงศิริเร็ว มาบุฟเฟ่ครับผมมี1,000 กว่าบาทมีหมึกช็อตด้วยนะครับของที่นี่สดมากเพราะว่าผมมากินหลายครั้งแล้ว
อืม
นะพาพงศิริมากินหมึกช็อต
เอาผักให้มา
ได้
ไหมกินได้ไหมหมึกช็อต
นี่ได้ดิ
ชอบชอบ
ไป
มาแล้วครับอันแรก
กุ้งแช่น้ำปลา
คุณครูเข้ามาใกล้ หากล้อง
อืม หวานไหมรับหน่อยนะ
อันนี้ปลาหมึกดอง
อันนั้นหอย
หอย
หอยเชลล์
ครับ เดี๋ยวให้คุณครูถ่ายรูปก่อน เอาเกลเอาจิ้มกันยังวะ มาอีกแล้วโอ
จิ้มกับอันนี้จิ้มกับไอ้วาซาบินะ
้ วาซาบิอยู่นี่ครับ
แต่ดีนะเขาให้จานเท่านี้เนาะ
กุ้ง
มันไม่เยอะไป
อร่อยว่ะ
มาอีกไหม
บุฟเฟ่
หอยโอ้ยให้คุณครูถ่ายรูปหอยก่อนว้าว
จิ้มกับ กินให้มันคุ้มเด้อ กินให้คุ้มนะ
เริ่ม โอ้
หอยเชลล์
อะไรนะ หอยเชลล์นิมูล่า
มันกินอันนี้ไม่เหรอพี่
กุ้ง
อืม
มาเนาะ
อืม
เอาดิจ้าอุ้ย
หวานดี
โอ้กินหอยครับ
เหมือนมันผู้
แมงผู้ หอยแมงผู้บ้าอะไรหอยลาย แซ่บเลี้ยงสิ
อืม
ผ่านป่ะ
อืม
มาแล้วหมึกช็อตเป็นๆเลย
อืม
อุ้ย
ช่วยเป็นจับนะ
ว้าว เอาก่อนเลยนะครับ
โอ้โหดูปากดำ
พี่ผมไม่ถ่ายนะไม่เอา ไม่ถ่าย
หวาน
ไม่ถ่ายพี่
กินน้ำจิ้ม
วงเลย
รับหน่อย เต็งรับหอยนางรมหน่อย
ลงมาแล้วพี่น้อง เราดูพงศิริกันคุณบัว ว้าว เอาอีกสัก10ตัวเด้อ10ตัวพันเด้อตัวละ120
เออ อืม
เร็วเลย
ผมไหมอันนี้คุณครัวไหม
ไม่เอา
จับยาก กินน้ำมันเนาะ อันนี้คืออะไรนะพงศิริ
ไข่หอยเม่น
โอ้
พงศิริไม่เคยเห็น
มันคืออะไรเมื่อกี้นี่มันตัวเหรอ
ไม่กินไข่มัน
เอาไหนไข่มันอ่ะ
นี่ <laughs> เหลืองๆเนี่ย
นิดเดียวนะโอ้โห
เออ
เอาดิพง
ซิมมึงในวัมข้าวบ่จิ้มกับน้ำจิ้ม มันคือหอย มันคืออูนิเมืองไทย ที่เขากินญี่ปุ่นอ่ะ
มาเอาช้อนตักดีจ้า
ไงพี่เอามากินนะเอากินนี่เหรอ
ชิมดูหน่อยชิมดูหน่อย
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอ
ว้าว ใหญ่ๆพี่น้องพงศิรินี่ชอบกินหอยมาก
นี่ดีกว่าครับผม
ไอ้นั่นก็มีนะไอ้
ดูครับ อ๋อ
พริกเผาอะ
พริกเผาดูพงศิริก่อนเดี๋ยวผมเอาพริกเผาให้ นี่พริกเผาวง ครับพริกเผาสักหน่อยครับ
นี่เอา
ให้กินช้าผม ลูกคุณหนู ใช้ตะเกียบ
รับนะ
เดี๋ยวสิเด้ ผ่านดู เดี๋ยว ว้าวใหญ่ๆครับ
มีไข่มีน้ำด้วยนะ
เนี่ย สดดีเลย ว้าว เป็นไง อะไรเนี่ย
อืม
กินดีตัว
ปกติร้านอาหารเนาะ ตัวละ120เนาะ
ตัวละ120เลย หน้าตาเหมือนคนอมทุกข์ที่หมายเนี่ย ให้พี่น้องเดี๋ยว ผมชอบมากนะครับคือกุ้งทอดกระเทียม เอาเตรียมคนบอกพุ่งนะ
อืมโอเค
พุ่ง
นี่ไงเดี๋ยวอันนี้ให้ กินเลย
อืม
แซ่บ
มาแล้วปลาแซลมอนปลาแซลมอน มาอีกแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เย็น แช่เย็นไปแน่นอน โอ้ เมียจ๋าขอก่อนนะครับ มันจุง เริ่มเยอะแล้วพง
เอา เอาเลย
เดี๋ยว โอ้สดๆนะครับเนี่ย นี่ครับดูครับตากล้อง สดๆเลย โอ้ ตา
อืม
คุ้มแล้วละมื้อนี้ เนาะ
อันนี้เป็น เคยรู้จักพี่ไหมเคยเห็นไหมยิ้มใส่เคยปะ
พี่เหรอ
รู้จักไหม
รู้จัก
รู้จัก
รู้จักไหม รู้จัก ใครครับนี่ไง แฟนไหมพงไหม
นักมวย วัน
เคยดู เคยดูที่
มีพงศิริเคยคนนี้เคยไหมคนนี้ไม่เคย
รู้จักแต่ ดูที่ไหน วันชิป
วันจะมาชิป โอ้ เอาแล้ววันพี่น้องมี FC เราจ่าพง โอ้แจ๋ว บอกไหม
ของจริงครับนี่ครับปีตัวกี่ตัวเลยโอ้ ห้าตัวเหรอ
หกตัว
หกตัว
อาหารก็ครบอันสุดท้ายแล้วเพราะว่าหนังตาพงศิริก็เริ่มตึงแล้ว
เอาเลย
เริ่มไม่ไหวแล้ว อ้าวเต้งชอบแบบนี้
อืม
จากแป้งเองกินหมดเลยขอบคุณครับ หอม สำหรับมื้อนี้ก็ แซ่บ
อืม